อ่าครับกลับมาสวัสดีกันอีกครั้งนะครับในในคลิปย่อยที่สามนะครับ สัญญาสัญญานะครับสัญญาว่าคลิปนี้นะครับจะ จะทำให้มันสั้นๆนะครับเพราะว่าสองคลิปที่แล้วนี่มันกะไม่ถูกจริงเนาะก็เป็นครั้งแรกๆเหมือนกันนะครับที่ในการทำแล้วมันก็ยังกะไม่ถูกว่าว่าต้องใช้เวลาเท่าไหร่นะครับมันก็จะยาวมากนะครับโอ้ ยาวมากๆนะครับยาวมากๆโอเคนะครับ วันนี้เราจะมาพูดเรื่องของนัยสำคัญนะครับหรือภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า significant figure นะครับตอนนี้จะเป็นการบอกว่า แต่ละตัวนะครับมีความสำคัญยังไงแล้วก็ เราจะคิด เลขนะครับหรือว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับเราคำนวณค่ามาได้แล้วเนี่ยเราจะใส่ตัวเลขเท่าไหร่ดีนะครับก็จะมาคุยกันในหน่วยย่อยนี้นะครับของบทที่หนึ่ง ตัวนัยสำคัญหรือค่านัยสำคัญเนี่ยนะครับมันก็เกิดจากครั้งที่แล้วนะครับที่เราพูดถึงเรื่องของการวัดนะครับพูดถึงการวัด เนาะโดยเครื่องมือวัดที่มีค่าความละเอียดที่มันแตกต่างกันนะครับ ไม้บรรทัดอันนี้ก็จะมีหน่วยเป็น ละเอียดสุดคือหนึ่งมิลลิเมตรนะครับคือสองขีดเนี่ยมันห่างกัน น้อยสุดที่หนึ่งมิลลิเมตรนะครับถ้าเป็นด้านล่างก็จะเป็นหนึ่งส่วนสองมิลลิเมตรนะครับ ส่วนเวอร์เนียนะครับก็ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ใช่ไหมครับ สำหรับเวอร์เนียยี่สิบขีดนะครับแล้วก็ไมโครมิเตอร์นะครับก็ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ dial gauge ก็ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับแล้วก็ตัวเปรียบเทียบตัวตัวความละเอียดของเครื่องมือวัดเนี่ยแหละครับจะเป็นตัวที่บอกว่านัยสำคัญเนี่ยควรจะมีค่ามากน้อยแค่ไหนเห็นไหมครับ ประมาณ ทีนี้นะครับเราก็จะมาดูว่าไอ้คำว่านัยสำคัญของเราเนี่ย มันมีเรียกว่าแค่ไหนเราถึงจะเรียกว่ามันมีนัยสำคัญนะครับหรือว่าเขานิยามยังไงนะครับหรือองค์ประกอบของนัยสำคัญคืออะไรนะครับ เริ่มต้นจากเอาง่ายๆสุดเลยนะครับ ตัวเลขนะครับทุกตัวที่ไม่ใช่ศูนย์นะครับ ตัวเลขที่ไม่ใช่ศูนย์ก็มีอะไรบ้างอ่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะครับ ไปเรื่อยๆถึงเก้าเนี่ยครับทุกตัวเนี่ยมีนัยสำคัญนะครับ มีนัยสำคัญเห็นไหมอย่างเช่นตัวอย่างเช่นง่ายๆเลยนะครับ สามสิบสามจุดสอง เนี่ยนะครับก็จะมีนัยสำคัญอยู่สามตัวนะครับผมใช้หน่วยเป็นสามตัวเนาะหรือมี three significant นะครับมีนัยสำคัญอยู่สามตัวนะครับ เอ่อเพราะฉะนั้นเลขทั่วๆไปมีนัยสำคัญทุกตัวนะครับคือต้องมีนะครับไม่มีมันก็ ไม่สื่ออะไรนะครับทีนี้ปัญหามันอยู่ที่เลขศูนย์นะครับปัญหามันอยู่ที่เลขศูนย์ เอ่อเลขศูนย์เนี่ยกรณีแรกนะครับกรณีเคสเคสแรกเลยก็คือ ถ้ามันอยู่ระหว่างตัวเลขที่ไม่ใช่เป็นศูนย์ นะครับอย่างเช่นตัวอย่างเช่นอะไรครับ สองศูนย์ห้าหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับศูนย์อยู่ระหว่างสองกับห้า เห็นไหมครับ ตัวเลขศูนย์ตัวนี้มีนัยสำคัญ นั่นแสดงว่าสองศูนย์ห้าหนึ่งนะครับเมื่อกี้ผมพูดถึงห้าป่ะสองศูนย์ห้าหนึ่งเนี่ยนะครับ มีนัยสำคัญอยู่สี่ตัวนะครับมีอยู่สี่ตัว นะครับ เห็นไหม อีกอันหนึ่งที่ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับก็คือ เลขศูนย์ที่อยู่ด้านหน้านะครับเลขศูนย์ที่อยู่ด้านหน้าอย่างนี้เราถือว่ามันไม่มีก็ได้ถูกไหมครับมันไม่มีก็ได้เพราะฉะนั้นตัวนี้จะไม่มีนัยสำคัญ นะครับต้องเป็นกรณีที่มันไม่มีก็ได้นะ อย่างเช่น ศูนย์จุด ห้าสี่ นะครับอย่างเงี้ยมีสองตัวนะครับ หรือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามสอง ถูกไหมครับก็มีนัยสำคัญสองตัวนะครับแล้วโดยปกตินะครับถ้าเป็นเลขจำนวนเต็มนะครับอย่างเช่นเราบอกว่าอ่าห้าสิบสี่อย่างเงี้ยครับ ก็คงไม่มีใครมาเขียนศูนย์ห้าสี่ถูกไหมครับ มันไม่ใช่เบอร์โทรศัพท์นะเพราะนั้น ห้าสิบสี่ก็คือห้าสิบสี่ถูกไหมครับคงไม่มีใครมาเขียนศูนย์ศูนย์ห้าสี่นะครับหรือว่า ศูนย์ห้าสี่เห็นไหมครับแต่ถ้าเกิดมันเป็นศูนย์ศูนย์ห้าสี่ตาม pattern เนี่ยครับแสดงว่าศูนย์สองตัวนี้ก็อาจอาจจะมีนัยสำคัญก็ได้นะเพราะมันจำเป็นต้องเขียน เห็นไหมครับแต่ถ้าเกิดเป็นตัวเลขทั่วไปทางฟิสิกส์ศูนย์สองตัวนี้ไม่มีนัยสำคัญไม่ต้องเขียนก็ได้ นะครับ ปัญหาอยู่ตรงนี้ครับปัญหาอยู่และไอ้เลขศูนย์ที่อยู่ตามหลังล่ะมีนัยสำคัญไหมนะครับ ก็ลองมาดูกรณีนี้ครับกรณีถ้าเลขศูนย์ตัวนี้นะครับเลขศูนย์ตัวนี้อยู่ทางด้านขวาของจุดอ่าอย่างเช่น ศูนย์นะครับอยู่ทางด้านขวาเห็นไหมครับคืออยู่หลังจุดเนี่ย ศูนย์สองตัวนี้มีนัยสำคัญ มีนัยสำคัญทั้งสองตัว เพราะถ้าไม่มี เราก็ไม่ต้องเขียนนะครับ นัยสำคัญคือมันต้องสำคัญไงมันถึงต้องเขียนถูกไหมครับ ถ้าเป็นแบบนี้จะมีนัยสำคัญอยู่สี่ตัวนะครับมีอยู่สี่ตัวนะครับเพราะถ้าเกิดศูนย์สองตัวนี้ไม่มีนัยสำคัญเราอาจจะเขียนแค่เท่าไหร่ครับเก้าสิบก็พอแล้ว ถูกไหมครับและเมื่อศูนย์สองตัวนี้มีนัยสำคัญ อีศูนย์ตัวข้างหน้าก็มีนัยสำคัญไหมมี เห็นไหมครับ เห็นเนาะถ้าเราเขียน เก้าสิบจุดศูนย์ อย่างเงี้ย ก็ตัวนี้ก็จะมีเท่าไหร่ครับมีอยู่สามตัวเป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีศูนย์อยู่ด้านหลังนะครับถ้ามีศูนย์อยู่ด้านหลังมีนัยสำคัญ นะครับมีนัยสำคัญ กรณีถัดมานะครับกรณีถัดมาก็คือ ถ้าศูนย์อยู่ด้านหลังเหมือนกันครับ แต่ว่ามันเป็นเลขจำนวนเต็มนะครับ เป็น whole number นะครับ แล้วบังเอิญมันมีจุดนะครับมันมีจุดอยู่อย่างเช่นเนี่ยนะครับเห็นจุดเล็กๆตัวนี้ไหม ถ้าเราเขียน ห้าร้อยสี่สิบนะครับแล้วเราใส่จุดไป แบบนี้นะครับ แบบนี้เนี่ย เราบอกเลยว่าศูนย์ตัวนี้มีนัยสำคัญ เห็นไหมครับศูนย์ตัวนี้จะมีนัยสำคัญขึ้นมาทันทีเพราะจุดตัวนี้ครับเป็นตัวบอกว่าศูนย์ตัวนี้มีนัยสำคัญ เห็นไหมครับเพราะนั้นตัวนี้ก็จะมี นัยสำคัญสามตัวนะครับสามตัว เห็นเนาะ แต่ถ้าเกิด นะครับ ด้านหลังเป็นศูนย์ของเลขจำนวนเต็มแต่มันไม่ยอมมีจุดนะครับอย่างนี้แสดงว่ามันอาจจะเป็นครับอาจจะไม่สำคัญ เห็นไหมในในทางในทางฟิสิกส์นะ ในทางฟิสิกส์นะครับอย่างเช่นเราบอกว่าเรามีเลขห้าร้อยสี่สิบแล้วเราไม่ได้ใส่จุดไปนะครับศูนย์ตัวนี้ อาจจะไม่มีนัยสำคัญก็ได้ทำไมอ่ะทำไมอ่ะอ่าเดี๋ยวต้องมาดูกันนะครับต้องมาดูกันคือตอนนี้ก็จะมีนัยสำคัญแค่แค่สองตัวนะครับคือห้ากับสี่ครับศูนย์เนี่ยจะไม่มี มันมันไม่เหมือนกรณีสมมุติว่าเราบอกว่าอ่ะถ้าอย่างนี้แบงค์พันนะครับแบงค์พันศูนย์ข้างหลังไม่มีนัยสำคัญก็เท่ากับหนึ่งบาทอย่างนี้ใช่ไหม นี่ก็ไม่ใช่นะครับ เห็นไหมครับพันก็คือพันถูกไหมครับไม่มีจุดจริงๆแต่ว่าพันก็คือพันครับ ยังไงก็ต้องเป็นพันนะครับ มันจะมาบอกว่าอ้าวถึงงั้นยืมตังค์พันหนึ่งนะครับ ศูนย์ไม่มีนัยสำคัญงั้นคืนบาทเดียวได้ไหมนะครับอืมก็ ไม่น่านะครับ ไม่น่ารอดเนี่ยไม่น่ารอดเห็นไหมครับ เดี๋ยวเนาะ เดี๋ยวมาดูกันว่าทำไมนะครับทำไมมันไอ้ศูนย์ที่อยู่ข้างหลังเนี่ยครับถึงไม่มีนัยสำคัญ โอเค อีกกรณีหนึ่งนะครับเขาบอกว่าถ้าเป็น exact นะครับ exactly number นะครับเป็นค่าคงที่นะครับหรือค่าค่าที่กำหนดมาให้เนี่ยนะครับ เราจะถือว่า ตัวนี้มีนัยสำคัญเยอะมาก นะครับอย่างเช่นเรากำหนดไปเลยครับเรากำหนดนะเรากำหนดว่า ความกว้างเท่ากับหนึ่งเมตรเราไม่ได้ทำการวัดอะไรเลยนะครับเราบอกความกว้างเท่ากับหนึ่งเมตร หนึ่งเมตรเนี่ยความหมายของเราคือ หนึ่งเมตรก็ได้ หนึ่งจุด ก็ได้นะครับ หนึ่งจุดศูนย์ ก็ได้ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ ก็ได้ หนึ่งจุดศูนย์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 ไม่ห้ามเลยครับโอเค ศูนย์เท่าไหร่ก็ได้ครับเราก็ถือว่า เราก็ถือว่ามันมีค่าเหมือนกันครับเพราะถือว่ามีนัยสำคัญสูงมากคือมันเป็นค่าคงที่มันไม่เปลี่ยนแปลงใดๆนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นค่าคงที่จำไว้นะครับมันจะมีค่านัยสำคัญเยอะมากหลายตำแหน่งเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ทีนี้ค่านัยสำคัญของเรามันขึ้นกับอะไรครับมันขึ้นกับค่าค่าหนึ่งของเครื่องมือวัดครับเราเรียกว่าเป็น resolution นะครับหรือค่าความละเอียดนะครับ ค่าความละเอียดในการวัด นะครับ ยกตัวอย่างเช่นดินสอนะครับดินสอ ดินสอเนี่ยนะครับสเกลของเราหรือเครื่องมือวัดของเราเครื่องมือที่ไว้สำหรับเทียบค่าของเราเนี่ย มันมีสเกลทีละสิบเซนติเมตร เนี่ยไหมครับหรือมี resolution เนี่ยอยู่ที่สิบเซนติเมตร หมายความว่าอะไรครับหมายความว่าถ้ามันไม่ตรงสิบเซนติเมตรเราบอกค่าได้ไหม เราอาจจะบอกค่าไม่ได้ บอกค่าที่แท้จริงมันไม่ได้ถูกไหมครับเหมือนตัวอย่างดินสอเนี่ยครับ ดินสอเนี่ยเลยสิบไหมครับ เลยสิบถึงยี่สิบไหมครับไม่ถึงยี่สิบ เพราะฉะนั้นดินสอนี้ยาวเท่าไหร่ล่ะ คือ ถ้ามันเป็นสเกลกว้างๆแบบนี้ เราก็ยังพอไปครับ เราใช้คำว่าเรายังพอ ประมาณนะครับ ทำการประมาณเนาะทำการประมาณค่านะครับ เราทำการประมาณค่าได้ใช่ไหมครับถ้าอยู่แถวๆนี้เราก็อาจจะบอกว่าดินสอนี้ยาวประมาณเท่าไหร่ครับ ประมาณสิบเก้าก็ได้ใช่ไหมครับหรือเขาบอกว่าอาจจะไม่ใช่สิบเก้าอาจจะสักสิบแปดได้โอเคไหมครับแต่ถ้าเกิดเราบอกว่า ยาวสิบเอ็ดหรือสิบสองแบบนี้ได้ไหม อย่างนี้มันก็ไม่ครับแม่มันก็มันก็ไม่น่าใช่เนาะสองตัวเนี้ยนะครับเพราะสิบเอ็ด สิบสองควรจะอยู่ไปครับอยู่ใกล้ๆสิบใช่ไหมครับหรือถ้าเกิดมันมันสักครึ่งหนึ่งก็เป็นประมาณเท่าไหร่ครับสักห้าใช่ไหมครับสิบห้าอย่างเงี้ยโอเค ถูกไหมเพราะฉะนั้น เก้าตัวนี้นะครับเกิดจากการประมาณค่านะครับค่าความละเอียดจริงๆอยู่ในหลักสิบเซนติเมตร เอาใหม่ดินสอแท่งเดิมเนี่ยแหละครับแต่ว่าไปวัดกับเครื่องวัดหรือไม้บรรทัดที่มีความละเอียดระดับหนึ่งเซนติเมตรครับ หนึ่งเซนติเมตร หมายความว่าอะไรหมายความว่าสเกลที่มันใกล้กันที่สุดเนี่ยนะครับ อยู่ห่างกันหนึ่งเซนติเมตร มันก็จะมีโอกาสที่ไหมครับดินสอนี้ตรงกับสิบเก้าไหมไม่ตรงใช่ไหมครับตรงกับยี่สิบไหมไม่ตรง ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น สิบเก้าจะบอกว่าดินสอยาวสิบเก้าเซนติเมตร ก็รู้สึกไหมครับ ขัดใจนะ นะครับจะบอกว่ายี่สิบมันก็ไม่ใช่ถูกไหมครับ ก็จะบอกว่าอยู่อยู่ในช่วงสิบเก้าถึงยี่สิบอ้าวเขาก็อยากรู้อีกว่าเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำการอะไรครับทำการประมาณค่าไปอีกหนึ่งตัวครับ ค่าที่ประมาณมาอย่างเช่นสมมติเป็นเลขสามถูกไหมครับพอได้ไหม ก็ ก็โอเคนะนะครับเป็น สี่ได้ไหม สิบเก้าจุดสี่ ได้ไหม สิบเก้าจุดสี่ ก็ยังเป็นครับ ก็ยังพอพอทำใจได้เนาะแต่ถ้าเกิดบอกเป็น สิบเก้าจุดเก้า สิบเก้าจุดเก้า ได้ไหมครับ สิบเก้าจุดเก้า นี่มันถ้า สิบเก้าจุดเก้า มันควรจะเป็นไงครับมันควรจะอยู่ใกล้ๆ ยี่สิบละถูกไหมครับเพราะฉะนั้น สิบเก้าจุดเก้า นี่เราเป็นไงครับ เราบอกว่าไม่น่าใช่ อย่างเนาะเพราะฉะนั้นเวลาที่จะประมาณอะไรไปครับต้องให้มันสมจริงสมจังด้วย ใช่ไหมครับไม่ใช่แบบนึกอยากจะประมาณเท่าไหร่ก็ประมาณ บอกก็เป็นตัวเลขเท่าไหร่ก็ได้นี่ใช่ครับตัวเลขเท่าไหร่ก็ได้แต่มันควรจะเป็นไงครับมันควรจะแบบสมจริงสมจังนิดหนึ่งนะครับหรือถ้ากระดินสอแท่งนี้นะครับเรามีสเกลไม้บรรทัดที่ละเอียดขึ้นไปอีกนะครับระดับ ศูนย์จุดหนึ่ง เซนติเมตรก็ซึ่งเป็นระดับของไม้บรรทัดทั่วๆไปเนี่ยนะ ศูนย์จุดหนึ่ง เซนติเมตรนะครับ สิ่งที่เราวัดได้นะครับเราพบว่า มันไม่ตรงทั้งสเกลที่ สิบสาม ไม่ใช่ สิบสาม สิบเก้าจุดสาม นะครับสเกลที่ สิบเก้าจุดสาม ก็ไม่ตรง แต่ก็ยังไม่ถึงสเกลที่ สิบสี่ อย่างนี้ทำไงดี นะครับ แล้วพอมองไปแล้วเนี่ยนะครับ มันก็เป็นไงครับเล็กเหลือเกินละเอียดเหลือเกินระดับมิลนี่มันก็เป็นไงครับละเอียดมากแล้วเล็กมากแล้ว มองแทบไม่ออกอยู่แล้ว เพราะนั้น วิธีการประมาณนะครับวิธีการประมาณก็คือเราเห็นอยู่นะครับคือเราเห็นอยู่ว่า มันเลยสิบสาม ไม่ใช่สิบสามตัวทีมันเลย สิบเก้าจุดสาม นะครับ แต่มันไม่ถึง สิบเก้าจุดสี่ วิธีการของเราก็คือเราก็จะประมาณคือ ก็ครึ่งหนึ่งครับครึ่งหนึ่งของสเกลที่ละเอียดที่สุด เพราะฉะนั้นทุกๆครั้งที่การในการวัดนะครับมันก็จะมีค่าประมาณติดมาอยู่ด้วยครับ จะมีค่าประมาณติดมาอยู่ด้วยประมาณอะไรไม่ได้ก็อย่างน้อยต้องได้สักครึ่งหนึ่งครับ คือพอมันละเอียดมากเนี่ยบางทีเราก็แหม ตาเราก็ไม่สามารถเป็นไงครับแยกออกเนาะว่า ไอ้ สิบเก้าจุด หนึ่ง สิบเก้าจุดสาม สิบเก้าจุดห้า เนี่ยหรือ สิบเก้าจุด เจ็ด เนี่ยมันมันต่างกันแค่ไหนถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็ตีคร่าวๆเป็นครึ่งหนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้น resolution ของมันก็อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง ถูกไหมครับ ค่า error ของเราหรือค่าความละเอียดสูงสุดของเราก็จะประมาณได้ประมาณสักอีกจุดศูนย์ห้านะครับ คือแต่ถ้าบางคนสายตาดีมากๆสามารถแบ่งสเกลตรงนี้ได้เป็นเป็นสิบก็โอเคนะ ก็ก็เป็น สิบสามจุด เอ่อโทษที สิบเก้าจุดสามสี่ อะไรก็ก็ว่าไปได้นะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แล้วก็เวลาประมาณอีกอย่างหนึ่งนะครับเวลาประมาณเนี่ย จะสังเกตไหมครับมันจะเพิ่มมาสักตำแหน่งเดียวเท่านั้นเอง นะครับอย่างเงี้ยสมมติเราเห็นโอ้โหสเกลมันกว้างมากฉันขอประมาณร้อยร้อยขีดเลยได้ไหมโอ้อันนี้มันก็เป็นไงครับ มันก็เก่งไปเนาะมันก็ไม่น่าจะทำได้ถูกไหมครับคือเราประมาณแค่เป็นช่วงสิบช่วงเนี่ยก็ถือว่าเก่งมากแล้วนะครับเพราะฉะนั้นวิธีการประมาณก็ต้องให้มันเป็นครับหลักการประมาณก็คือต้องให้มันสมจริงสมจังด้วยนะครับไม่ใช่ว่านึกอยากจะใส่ตัวเลขอะไรก็ใส่เข้ามานะครับ ทีนี้นะครับพอเราเอาตัวเลขที่มันมีนัยสำคัญเนี่ยนะครับมันต้องแน่นอนครับทางทางฟิสิกส์ต้องใช้คณิตศาสตร์เนาะ ง่ายสุดก็คืออะไรครับบวกลบนะครับแล้วก็คูณหาร มันก็มีหลักการอยู่ว่าถ้าบวกลบกันทำยังไง เห็นไหมครับถ้าบวกลบกันเราพบว่า เรา จะทำการบวกและลบให้มันเสร็จไปก่อนนะครับทำการบวกและลบให้มันเสร็จไปก่อน นะครับ เสร็จแล้วเราจะทำการ round นะครับทำการคือทำการปัดค่านะครับ เห็นไหม วิธีการ round ก็มีสองแบบครับ round up กับ round down ก็คือปัดขึ้นหรือว่าปัดทิ้งใช่ไหมครับหรือปัดลงเห็นไหมปัดขึ้นหรือปัดลงนะครับหรือปัดขึ้นกับปัดทิ้งนะครับ วิธีการที่เราจะปัดนะครับเขาบอกว่าบวกกันให้เสร็จนะครับแล้วก็ดูจำนวนของ decimal นะครับก็คือทศนิยมที่เป็นครับที่น้อยที่สุด นะครับ พูดง่ายๆคือมีความละเอียดน้อยสุดนั่นแหละครับ ทศนิยมยิ่งน้อยนะครับความละเอียดยิ่งน้อย ถ้าทศนิยมมากๆนะครับก็แสดงว่ามันตัวนั้นเองครับมีค่าความละเอียดสูง ยกตัวอย่างเช่น เรามีค่าที่เรา วัดมาได้เนี่ยนะครับอยู่ สามค่า ตามนี้เนาะหนึ่งร้อยนะครับ หนึ่งร้อยหนึ่งจุดสองห้า สามพันห้าร้อยสามสิบหกจุดสอง นะครับ แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดสี่สี่แปด ตัวที่ละเอียดสุดก็คือตัวนี้ครับ เห็นไหมสี่สี่แปดโอ้เห็นไหมทศนิยมสามตำแหน่งเลยละเอียดสุด ตัวที่ละเอียดน้อยสุดก็คือตัวนี้ครับจุดสองทศนิยมแค่ตำแหน่งเดียว เพราะนั้นเมื่อเอาสามตัวนี้มารวมกันนะครับมารวมกันเสร็จสมมติว่าเราได้เท่านี้ครับ สามพันเจ็ดร้อยหกสิบจุดแปดเก้าแปด สิ่งที่เราจะทำก็คือเราต้องทำอะไรครับทำตามนี้ครับ ค่าที่น้อยที่สุดมีกี่ตำแหน่ง หนึ่งตำแหน่งถูกไหมครับ มีแค่หนึ่งดิจิตเนาะ มีแค่หนึ่งตำแหน่งแค่นั้นนะครับ น้อยสุดคือหนึ่งตำแหน่งเพราะฉะนั้นเวลาตอบนะครับเราจะตอบได้แค่หนึ่งตำแหน่ง ถามว่าเป็นทำไมเป็นอย่างนั้นก็เพราะว่าไอ้ค่าความละเอียดของตัวอื่นเนี่ยนะครับมันก็จะถูกกลบด้วยค่าความหยาบ เห็นไหมครับความหยาบของตัวเลขตัวนี้ เห็นไหมตัวนี้เราวัดแบบหยาบๆถูกไหมครับวัดแบบหยาบๆไม่ใช่เฮ้ยวัดเร็วๆเฮ้ยอะไรเนี่ยไม่ใช่นะครับวัดหยาบๆก็คือวัดโดยที่มีไปครับ ตัวเลขทศนิยมมันน้อยๆนะครับทศนิยมมันน้อยๆเพราะฉะนั้นเราตอบเต็มที่เราก็จะตอบได้ทศนิยมแค่หนึ่งตำแหน่ง ทีนี้ เราพบว่าไอ้สองตัวหลังก็ไม่ถึงก็ทิ้งไปเลยถูกไหมครับเราเห็นว่าตัวถัดไปเป็นเลขเลขอะไรครับเลขเก้า ถ้าเป็นเลขเก้าเนี่ยตามหลักการปัดก็ต้องเป็นครับต้องปัดขึ้นถูกไหมครับเราอัพขึ้นมาโอเคเนาะหลักการปัดก็มีง่ายๆครับถ้าเราก็ใช้ตัวกลางเป็นหลักเลยครับห้าถูกไหมครับอันนี้คือแบบง่ายสุดเนาะไม่ต้องสนใจเลยเลยครับถ้ามากกว่าหรือเท่ากับห้าก็ปัดขึ้นนะครับถ้าน้อยกว่าห้าก็ปัดลงแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นคำตอบของเรานะครับก็จะเป็น สามพันเจ็ดร้อยหกสิบจุดเก้า นะครับ เห็นไหม บวกลบกันให้เสร็จนะครับ ใช้ตำแหน่งทศนิยมนะครับได้แค่ตัวที่ละเอียดน้อยที่สุดนะครับแล้วก็ไปดูตัวถัดไปว่าควรจะปัดขึ้นหรือควรจะปัดทิ้งนะครับ แล้วถ้าเป็นคูณหารล่ะทำไงนะครับเป็นคูณหรือการหารนะครับ คูณหรือหารก็เหมือนกันครับคล้ายๆกัน คือทำการคูณแล้วก็หารให้มันเรียบร้อยก่อนนะครับ จากนั้นทำการปัดเศษตาม นี่ครับ ค่านัยสำคัญ หรือจำนวนนัยสำคัญที่น้อยที่สุด ต่างกันนะต่างกันนิดนึงนะครับต่างกันตรงที่ถ้าบวกลบเนี่ยดูทศนิยมใช่ไหมครับถ้าคูณหารให้ดู นัยสำคัญใช่ไหมครับจำนวนนัยสำคัญ อ่ะลองมาดูนะครับตัวอย่างเช่นเรามีตัวเลขสามตัวเหมือนเดิมครับ สามสิบสี่จุดหก สิบสองจุดหนึ่ง แล้วก็ หนึ่งจุดสอง พบว่าทุกตัวเนี่ยมีทศนิยมเท่ากันหมดเลยนะครับก็คือหนึ่งตำแหน่ง แต่สิ่งที่เราสนใจเราไม่ได้ดูทศนิยมครับเราดูอะไรนะ จำนวนนัยสำคัญ สามสิบสี่จุดหก มีนัยสำคัญกี่ตัวครับสามตัว สิบสองจุดหนึ่ง มีนัยสำคัญกี่ตัว สามตัว หนึ่งจุดสอง มีนัยสำคัญกี่ตัว สองตัว นะครับเพราะนั้นคูณกันมาได้เท่าไหร่อ่ะสมมติเขาคูณกันมาได้ ห้าร้อยสองจุดสามเก้าสอง ห้าร้อยสองจุดสามเก้าสอง เนี่ยมีนัยสำคัญกี่ตัว ทุกทุกตัวที่ไม่ใช่ศูนย์มีศูนย์อยู่ระหว่างตัวมีเพราะฉะนั้น มีนัยสำคัญกี่ตัวครับเนี่ยหกตัวนะครับ มีหก significant นะครับมีหกตัว แต่เวลาตอบตอบได้เท่าไหร่ครับ น้อยที่สุดกี่ตัว สองตัวเพราะฉะนั้นเวลาตอบตอบได้แค่ สองตัวครับ สองตัวสองตัวไหนล่ะสองตัวหลังเหรอไม่ใช่ สองตัวหน้าแค่นั้นครับ สองตัวหน้าคืออะไรครับห้ากับศูนย์ ตอบห้าสิบใช่ไหม เฮ้ยจากห้าร้อยเป็นห้าสิบเฮ้ยใช่เปล่านะครับไม่ใช่นะครับจากห้าร้อยเป็นห้าสิบก็ไม่ได้ถูกไหมครับ จากห้าร้อยสองอยู่ดีเป็นห้าสิบไม่ได้ครับ มันก็ต้องเป็นครับอย่างน้อยประมาณคือตัวหลังไม่มีความสำคัญถูกปัดทิ้งมันก็ต้องเป็นอย่างน้อยห้าร้อยเลยครับ แต่ห้าร้อยมีนัยสำคัญกี่ตัวเนี่ย มันก็จะสับสนอีกว่าตกลงมันมีสองตัวมีหนึ่งตัวหรือมีสามตัวถูกไหมครับ ถูกไหมอาจจะเป็นหนึ่งก็ได้เป็นสองก็ได้เป็นสามก็ได้เพราะนั้นวิธีการแก้ปัญหานี้คือทำไมครับ เราก็เขียนอยู่ในรูปของ significant scientific นะครับ significant ที่มี scientific number ก็คือตัวเลขทางวิทยาศาสตร์ ทำไมครับ ห้าจุดศูนย์ เห็นไหมครับ ห้าจุดศูนย์ มีนัยสำคัญกี่ตัวหลังจุดหลังจุดเห็นนะหลังจุดมีนัยสำคัญเพราะนั้นมีนัยสำคัญสองตัวครับ แล้วคูณสิบกำลังสองเห็นไหมครับค่ายังคงเป็นครับ ห้าจุดศูนย์ คูณสิบกำลังสองก็อยู่ประมาณ ห้าร้อยนะครับ แต่ห้าร้อยเนี่ยเรารู้ว่าเป็นครับนัยสำคัญของเราหรือตัวที่เราสนใจคือเท่าไหร่ครับสองตัวแรกแค่นั้นเอง ตัวนี้เป็นครับตัวนี้เกิดจากการปัดและ ใช่ไหมครับคือเราเรามันไม่มีไม่มีความสำคัญแล้ว เห็นเนาะเพราะนั้นอย่าลืมนะครับ บวกลบดู จำนวนทศนิยม คูณหารดูอะไรครับ จำนวนนัยสำคัญ อ่ะทีนี้นะครับเดี๋ยวคลิปนี้เป็นไงครับจบเร็วไหมจบเร็วโธ่บอกแล้วนะครับจะพยายามทำให้มันเร็วขึ้นไปเรื่อยๆนะครับก็จะได้ จะได้ จะได้ไม่ไม่ไม่แบบรู้สึกเหนื่อยจนเกินไปนะครับ เอ่อเรื่องต่อไปที่เราจะคุยก็คือเวกเตอร์นะครับแต่ก่อนที่เราจะคุยเรื่องเวกเตอร์นะครับ เราลองมาตอบคำถามนี้นิดนึงก่อนนะครับ เอ่อมีโจทย์ถามว่านะครับ น้องทอนนะครับน้องทอนคือคนนี้นะนี่คือน้องทอนนะครับ น้องทอนเนี่ยกำลังออกแรงออกออกแรงนะครับแม่ติดติดขัดขัดออกแรงลากเก้าอี้ นายกนะครับเก้าอี้ของนายกเนี่ย เพื่อเข้าอาคารนะครับน้องทอนเนี่ยต้องการลากเก้าอี้ตัวนี้นะครับไปเข้าอาคารนี้นะครับ ก็เลยออกแรง เอ่อสองร้อยสี่สิบสี่เสียงเอ้ยไม่ไม่ใช่นิวตันนะครับเรามีสองร้อยแรงต้องเป็นนิวตันเนาะเสียงเสียงอะไรนะไม่ไม่น่าใช่นะครับ ขณะที่ลุงลุง ลุงตู่นะครับลุงตู่ตูตู่ตู้ตู้ตู่นะลุงตู่ก็เดินมาพอดีนะครับอันนี้คือลุงตู่นะคนนี้คือลุงตู่นะครับลุงตู่ก็เดินมาพอดีนะครับ ถามว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับเมื่อลุงตู่พบทอนนะครับตู่พบทอนแล้ว ออกแรงสองร้อยห้าสิบเอ็ดนิวตันนะครับลุงตู่นี่ออกแรงสองร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับน้องทอนเนี่ยออกแรงสองร้อยสี่สิบสี่นะครับสองร้อยสิบสี่ลุงตู่มีสองร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับน้องทอนมีแค่สองร้อยสี่สิบสี่ไม่พอนะครับ กับเก้าอี้ตัวนั้นด้วยนะครับถามว่าจะเกิดอะไรขึ้น เก้าอี้จะเลื่อนไปทางน้องทอนไหมแล้วก็เร็วขึ้น หรือว่าเก้าอี้จะเคลื่อนไปทางลุงตู่นะครับ หรือเก้าอี้ไม่ไปทางไหนเลยครับไปทางอื่นมือที่สามเอาไปกินนะครับ หรือเก้าอี้ไปครับ อยู่นิ่งๆไม่ไปไหน อ่านะครับ เดี๋ยวเรามาเอ้ยเอ้ยเอ้ย อะไรครับอะไรครับมีมีมีอะไรเกิดขึ้นโอ้เอ้ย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 อะไรอะไรผมไม่ไปไม่ไปไม่ไป